รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับก็กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งกับรายการ inforlife ที วี กับผมกาก้านวินยาศรี ช่วงนี้ก็เป็นช่วงอยู่ระหว่างการดูแลซึ่งกันและกันเป็นช่วงของโควิด ก็อยากจะฝากถึงท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับให้กินร้อนช้อนกลางมีเจลล้างมือเวลาออกไปไหนมาไหนก็พกติดตัวไปด้วยรวมทั้งอย่าลืมใส่แมสทุกครั้งที่ท่านออกจากบ้าน หรือมีญาติเพื่อนฝูงมาหาที่บ้านก็แนะนำว่าให้ใส่แมสอยู่ตลอดเวลาพยายามอย่าถอดแมสพูดคุยกันเว้นระยะห่างให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ ช่วงโควิดก็อยากจะให้ท่านผู้ชมทุกท่านเป็นกำลังใจให้กันและกันแล้วก็คนไทยทั่วประเทศเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันก็ฝากไปถึง พี่น้องทั่วโลกด้วยครับเป็นกำลังใจให้กัน สัปดาห์นี้ inforlife ที วี จะมีเคล็ดลับดีๆอะไรมาฝากเดี๋ยวไปชมกันเลยครับท่านผู้ชม
ก้าวข้ามทุกความท้าทายในแบบคุณ New Ford Ranger เอฟ เอ็กซ์ โฟร์ Max รับประกันเครื่องยนต์และระบบส่งกำลังนาน สิบ ปี หรือ หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลเมตร ฟรีประกันภัยชั้นหนึ่ง ถึง สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่
Live the Ranger Life.
สวัสดีครับ ผมธวัชชัยนะครับ จากบริษัท เอส วาย เค Auto Parts Import Export จำกัดนะครับ ผู้ผลิตและจัดจำหน่ายหมวกกันน็อก Index ไอ ดี และ Random นะครับ ก็ ในเนื่องในโอกาส รายการ inforlife นะครับ ครบรอบ ห้า ปีย่างเข้าสู่ปีที่ หก นะครับ ผมก็ขออวยพรให้รายการ inforlife นะครับ อยู่คู่กับ ท่านผู้ชมไปนานๆนะครับ นำเสนอสาระดีๆ และเกร็ดความรู้ต่างๆ เกี่ยวกับยานยนต์ทั้งรถยนต์และมอเตอร์ไซค์นะครับตลอดไปนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ช่วงเกร็ดความรู้
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้เราอยู่ในช่วงสารดีกับ inforlife นะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่สวนดาวเรือง ก็อยากรู้ว่าการปลูกดาวเรืองที่สวยงามอย่างเงี้ยมันปลูกยังไงแล้วมันจะสร้างรายได้ให้กับเราได้มากน้อยแค่ไหนเดี๋ยวเรามาถามผู้เชี่ยวชาญกันเลยดีกว่าค่ะสวัสดีค่ะอ่าชื่ออะไรคะ
สวัสดีค่ะ ชื่อน้องค่ะ ค่ะ ชื่อสมฤดีศรีเจริญนะคะ ชื่อเล่นชื่อน้อง อายุ สามสิบหก ปีค่ะ
อ่าคุณน้องคะแล้วปลูกสวนดาวเรืองอย่างเงี้ยมันปลูกยากไหมคะ
เอ่อโดยปกติทั่วไปอะค่ะเขาจะปลูกกันบนดินค่ะอ่าก็จะมันก็มีความยากของมันอยู่นะคะแต่ทีนี้เอ่อปลูกบนดินมันก็มีปัญหาหลายอย่างก็คือมันจะปลูกซ้ำเลยไม่ได้มันต้องตากดินทิ้งไว้อย่างน้อยหนึ่งเดือน
อืม อ๋อ หมายถึงว่าถ้าเราปลูกเสร็จแล้ว เราเก็บเกี่ยวแล้ว เราต้องทิ้งหน้าดินไว้อีก
ใช่
หนึ่ง เดือนเลยเหรอคะ?
ใช่ ใช่ค่ะหนึ่งเดือนเป็นอย่างต่ำนะคะส่วนใหญ่เขาก็ทิ้งกัน
อ๋อ
สองสาม เดือน
โอ้โฮ
ใช่ค่ะ
แล้วอย่างงี้ช่วงที่เราทิ้งไว้มันก็คือเสียรายได้ถูกไหมคะ
ใช่เสียรายได้เสียเวลา
อ่าแล้วอย่างงี้เรามีวิธีแก้ปัญหาตรงนั้นยังไงคะ ของทางคุณน้องปลูกแบบไหนอะคะ?
ค่ะน้องก็เลยอ่าหาวิธีที่จะทำให้มันปลูกต่อเนื่องได้ตลอดทั้งปีค่ะก็เลยมามองเป็นระบบไฮโดรโปนิกก็คือปลูกดาวเรืองในน้ำ
อืม ค่ะ
เป็นระบบน้ำวนค่ะก็คือมันสามารถปลูกได้ตลอดเลย
อืม
เราโละตรงนี้ไปก็แค่ตักท่อทิ้งไว้สักเจ็ดวันเพื่อฆ่าเชื้อโรคแล้วก็เอาลงปลูกใหม่ได้เลย
อื
ค่ะ
ม ก็คือหมายถึงว่า อ่า ระบบไฮโดรโปนิกเนี่ย คือเราตัดทิ้ง
เรา
คือ
เราแค่เอ่อถ้ามันหมดอายุแล้วนะคะก็ตัดโคนต้นค่ะแล้วก็ดึงรากออก
ค่ะ อื ม ค่ะ
แล้วก็เปิดทางน้ำออกอะค่ะ
อา
ค่ะแค่นั้น
อ๋อ แล้วอย่างงี้ต้นทุนในการทำเนี่ย มันอยู่ประมาณเท่าไรคะ ถ้าเรามีสวนสัก หนึ่ง ไร่ อย่างเงี้ย
เอ่อ
เท่าไรอะคะ?
ถ้าปลูกในโรงเรือนน่ะค่ะมันจะมีส่วนจำกัดในเรื่องของพื้นที่เพราะว่าโรงเรือนหนึ่งเนี่ยมันจะไม่ใหญ่มาก
ค่ะ อืม
ของน้องเนี่ยปลูกอยู่ที่ประมาณหกคูณสามสิบห้าเมตรค่ะก็ถ้าลงท่อ พี วี ซี เราใช้ท่อ พี วี ซี
ค่ะ
ในการเป็นภาชนะในการปลูกของมันน่ะค่ะ
อ๋อ ท่อ พี วี ซี นี่ขอถามนิดหนึ่งว่าจำกัดไหมคะว่าต้องขนาดเล็ก ขนาดใหญ่ หรือขนาดเท่าไหน?
มันต้องหกนิ้วค่ะ
อ๋อ จำกัดว่า
เพราะว่า
หกนิ้วน่ะค่ะ
ค่ะต้องมันต้องใหญ่เพราะว่าดาวเรืองเป็นเป็นพืชที่มีรากเยอะมาก
อา
ค่ะมีรากถ้าเกิดว่าท่อเล็กไปเนี่ยมันจะทำให้เอ่อรากมันอัดแน่นเกินไปแล้วมันจะดูดสารอาหารได้ไม่ดีพอ
อื ม ค่ะ
ค่ะ
อะ หก นิ้ว
หกนิ้วแล้วก็จะเจาะรูเจาะรูระยะห่างระหว่างต้นน่ะค่ะอยู่ที่สามสิบเซน
ค่ะ อา
ค่ะ
แล้ว อ่า อันเนี้ยค่ะ มันอยู่ที่เท่าไรคะ โรงเพาะ ค่าใช้จ่ายทั้งหมดรวมทั้งโรงนี่ด้วยอะค่ะ
โรงเรือนนี่เฉพาะตัวโรงเรือนอย่างเดียวอะค่ะจะอยู่ที่เจ็ดหมื่นห้าพัน
ค่ะ โอ้
ใช่แล้วก็ถ้าเทปูนเทปูนอีกประมาณห้าหมื่น
อืม
ค่ะ
แสนกว่า
แสนกว่าแล้วก็จะพวกท่อท่อแล้วก็ละเหล็กอะไรพวกเนี้ยรวมแล้วเบ็ดเสร็จก็ประมาณสองแสน
ค่ะ อืม สองแสนแต่เราสามารถเก็บได้
ใช่สองแสน ได้ตลอดปีใช่
ได้ตลอด ก็คือประมาณ เจ็ด วัน
เว้นประมาณ
ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เจ็ดเจ็ด วัน โอ้ มันก็โอเคนะคะก็ได้อยู่
ค่ะ
แล้ว อ่า ปัญหาล่ะคะ เวลาการเพาะเนี่ยจะเจอปัญหาอะไรบ้างไหมคะ?
ก็ไม่เจอนะคะแต่ถ้าปัญหาสำหรับโรงเรือนเลยก็คือความร้อน
อา อื
ค่ะ
ม
ก็จะมีในเรื่องของความร้อน เพราะว่าอากาศมันจะเข้าได้น้อยกว่าข้างนอกค่ะ
อืม
เราก็จะแก้ปัญหาโดยการที่เราจะมี อ่า สายน้ำสปริงเกอร์อยู่ข้างบนน่ะค่ะ
ค่ะ
ค่ะ เป็นสายพ่นหมอก
อา
แต่ว่ามันก็จะพ่นได้เฉพาะตอนช่วงต้นดาวเรืองต้นเล็ก ๆ อะค่ะ
ค่ะ
ค่ะ ถ้าเกิดว่ามันมีดอกบาน ๆ อย่างเงี้ยแล้วอะ เราจะพ่นน้ำให้มันอยู่ข้างบนไม่ได้ เพราะมันจะไปค้างบนหน้าดอก และทำให้ดอกเน่า
อ๋อ อ๋อ
ค่ะ แต่พอมันต้นโตแล้วเนี่ย มันก็จะไม่มีปัญหาอะไรแล้ว เพราะมันแข็งแรง
ค่ะ
มันสามารถอยู่ได้ด้วยตัวเอง
แล้วอย่างงี้เราแก้ปัญหายังไงคะ ถ้าเกิดว่าต้นโตแล้วเราไม่สามารถใช้น้ำจากข้างบนมาได้
มันก็ ก็ไม่ ไม่ต้องทำอะไรแล้วค่ะ เพราะมันแข็งแรง
อ๋อ
มันอยู่ได้ค่ะ
เขาอยู่ได้ของเขาแล้ว
มันมันจะมีปัญหา เซนซิทิฟ ตอนช่วงแรก ๆ ของการปลูกแค่นั้นเอง ตอนต้นยังเล็ก ๆ อยู่ อย่างเงี้ยค่ะ ก็ต้องประคบประหงมกันหน่อยค่ะ
อา แล้วก็ช่องกา ทางการตลาดล่ะคะ
ค่ะ
ว่าพอเราปลูกเสร็จแล้วเราจะส่งขายตรงไหนอะไรยังไงอะคะ?
อันนี้จะส่งขายที่ตลาด ตลาดแถวบ้านน่ะค่ะ ก็คือจะมีพวกร้านพวงมาลัย
อืม
อย่างเงี้ยค่ะ เขามารับซื้อ
อืม
ค่ะ แล้วก็จะมีพวก เอ่อ ที่เขาวิ่งรับดอกไม้ไปขายส่งอีกที อย่างงั้นน่ะค่ะ เขาก็จะมาติดต่อ หลังจากที่เราลง ลงไปในเพจ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะมีคนติดต่อเข้ามา
อันนี้พอบอกคร่าวๆได้ไหมคะ บอกได้ไม่ต้องแพง ข บอกคร่าวๆได้ไหมคะว่าราคาในการส่ง ส่งราคาที่อยู่ที่เท่าไรคะ?
ค่ะ ถ้าเป็นดอกไซซ์ใหญ่สุดอะค่ะ จัมโบจะอยู่ที่ราคาบาทยี่สิบตังค์
บาทยี่สิบตังค์พอพอ
ใช่ค่ะ
ๆ กับปากคลอง ถูกกว่าด้วย อืม ค่ะ
มัน ถ้าปากคลองอะเขาจะมีเป็นช่วงเวลา ถ้าถึงช่วงเทศกาล อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ก็จะอาจจะราคาสูงหน่อย ถ้าเป็นช่วง Low season อะไรอย่างเงี้ย มันก็จะถูก ราคามันก็จะขึ้น ๆ ลง ๆ แต่อาศัยส่งแถวบ้าน เพราะว่ามันราคาเดิมมันคงที่ตลอดอะค่ะ
ถ้าเกิด ม ท่านผู้ชมสนใจอยากจะมาซื้อหรืออยากจะมาชมเงี้ยค่ะ ได้ช่องทางไหนคะ และเบอร์โทรติดต่ออะค่ะ
ค่ะ เอ่อ สามารถโทรติดต่อได้ที่เบอร์ของน้องเองเลยนะคะ เบอร์ ศูนย์ แปด หก เก้า แปด สาม สอง หก สอง ศูนย์ ค่ะ
อืม ค่ะ ถ้ายังไงท่านผู้ชมคะ ถ้าท่านได้รับชมแล้วและสนใจยังไง ฝากเข้ามาชมเลยนะคะ สวยมาก และเดินทางมาไม่ไกล อยู่ที่จังหวัดอ่างทองนี่เองค่ะ ค่ะ ถ้ายังไงวันนี้ขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันสัปดาห์หน้านะคะ สวัสดีค่ะ
Life is full of connectivity, waiting for your creativity. Let's get started and drive. Be yourself, live your life, move to see what the world can give. I wanna drive on the way, that's cool. Give me a vibe, make it meaningful. 'Cause every moment belongs to me and belongs to you. Ooh, I wanna drive on the way, that's cool. Give me a vibe, make it meaningful. 'Cause every moment belongs to me and belongs to you.
The City Hatchback for whatever moves me.
สวัสดีครับ หลุยเฮสนะครับ เนื่องในครบรอบ หก ปีของรายการ inforlife ที วี ผมขออวยพร ขอให้เรตติ้งดีๆ แล้วก็ขอให้ผลิตคอนเทนต์ดีๆ แบบนี้ให้ผู้ชมตลอดไปนะครับ Happy Birthday ครับ inforlife ที วี
ครับสวัสดีครับวันนี้ทีมงานรถไทยแลนด์ก็อยู่กันกับ ฟอร์ดแลปเตอร์ X นะครับซึ่งตัวนี้เพิ่งเผยโฉมมาล่าสุดเมื่อ ไม่นานมานี้เองนะครับสำหรับ Ford ตัวใหม่ตัวนี้นะครับสำหรับ Raptor ตัวนี้นะครับ ถือว่าเป็นตัว Minor Change ตอนปลายโฉมแล้วกันนะครับ ก็มีการเพิ่มเติมสีใหม่นะครับรวมถึงการตกแต่งให้มีความ ดูโฉบเฉี่ยวแล้วก็ดูเปลี่ยนแปลงไปก็คือชัดๆก็คือพวกสติกเกอร์ต่างๆนะครับเนี่ยฮะพวกลายสติกเกอร์ที่ฝากระโปรงนะครับ จะเปลี่ยนเปลี่ยนใหม่นะครับตัวนี้จะเป็นลายเหมือน ประมาณเหมือนเหมือนตัว Kevlar นะครับ Kevlar ครับซึ่งก็ดูดูแปลกใหม่ไปนะครับส่วน ชอบไม่ชอบเนี้ยก็ก็แล้วแต่สไตล์ส่วนบุคคลแล้วกันนะครับก็ตรงตรงตรงเนี้ยตรงช่วงไฟหน้า ก็จะมี การเสริมสติกเกอร์เข้าไปนะครับ ส่วนประกอบหลักๆของรถน่ะ ก็ยังเหมือนเดิมเหมือน Raptor ตัวเดิมนะครับ นะครับส่วนใหญ่ก็จะเพิ่มความโฉบเฉี่ยวด้วยการเสริมสติกเกอร์นะครับ มาดูกันที่ด้านข้างกันดีกว่านะครับสำหรับด้านข้างนะครับ เนี่ยก็จะมีการเสริมจากตัวเดิม นะครับ ตัวเดิมจะเป็นสติกเกอร์อีกแบบหนึ่งนะครับที่ที่รุ่นรุ่นรุ่นที่ผ่านมานะครับ ครับมากันที่ด้านหลังนะครับก็จะเห็นว่าเนี่ยตรงนี้แตกต่างเลยจากตัวเดิมเลยนะครับด้วยสติกเกอร์ที่เป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรผิว texture ที่เป็นเงานะครับเขียนว่า Raptor แล้วก็ตรงตรงนี้ปกติที่เราคุ้นๆกันอ่ะมันจะเป็นลายคล้ายๆเหมือนลายเขาเรียกว่าอะไรเหมือนลายโคลน แบบเปิดๆขึ้นมานะครับแต่ตัวนี้ก็จะเป็นเป็นเส้นเป็นแถบดำแล้วก็ตัดด้วยแดงนะครับ ซึ่ง ก็ ดูแปลกใหม่ไปอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ อีกจุดหนึ่งที่เห็นชัดเจนก็คือตัว roll bar ตัวนี้นะครับตัว roll bar ตัว roll bar ตัวนี้ถ้ามองแล้วหน้าตาก็จะ คล้ายๆกับ เอฟ เอ็กซ์ โฟร์ Max ที่เพิ่งออกมานะครับแต่เท่าที่สอบถามมาน่าจะเป็น part คนละตัว แต่รูปทรงเดียวกันนะครับก็คือทำมาสำหรับ Raptor นี่แหละนะครับ ก็ รวมๆแล้วที่เห็นชัดๆก็คือตัวนี้แหละครับตัว roll bar แล้วก็มีสติกเกอร์ที่แตกต่างไปจากตัวเดิมนะครับ ครับมาอีกคุณสมบัติเด่นของ Raptor ที่หลายๆคนนะครับที่ ให้การยอมรับแล้วก็ใฝ่ฝันที่อยากได้ก็คือระบบช่วงล่างเป็นของ Fox นะครับซึ่งตัวนี้ออกแบบมาโดยเฉพาะนะครับ ก็จะเห็นความโดดเด่นของเขาเลยเพราะว่าด้วยกระบอกสีฟ้านะครับหน้าหลังเลยนะครับเซตมาสำหรับ Raptor โดยเฉพาะและอีกจุดหนึ่งที่ทาง Ford ได้ เพิ่มเข้ามาใน Raptor X ก็คือตัวนี้นะครับ หูลาก ที่เป็นจุดลากจะเป็นสีแดงครับก็เรียกว่าทำให้เห็นชัดเจนนะครับก็อาจจะมีความ สะดุดตาสวยงามเพิ่มมากขึ้นนะครับ ครับสำหรับ Raptor X ตัวนี้ก็ที่เห็นชัดอีกจุดหนึ่งก็คือจะเน้นการตกแต่งในโทนสีดำนะครับนี่จะดำหมดเลยนะครับรวมถึงมือจับ กระจกมองข้างนะครับรวมกันชน fender ต่างๆเนี่ยเขาจะเน้นเล่นธีมสีดำตัดกับสีตัวรถ ซึ่งสีตัวรถก็จะมีให้เลือกหลายสีเหมือนกันนะครับ ครับเรามาดูภายในของ Raptor X กันบ้างนะครับ สำหรับ Raptor X นะครับ ก็ มองเผินๆนะครับก็จะยังคงรูปแบบ แบบเดิมอยู่นะครับแต่จะมีการตกแต่งเพิ่มความ เฉพาะให้มีความพิเศษหรูหรามากขึ้นก็คือตัว จะสังเกตได้ว่าการเดินด้ายเนี่ย นะครับตัวเดิมจะเป็นสีฟ้านะครับแต่ตัวนี้ เป็นสีแดงก็เรียกว่าจะมีความ ในความความผมว่านะธีมความสปอร์ตของรถยนต์เนี่ย มันต้องเป็นสีแดงนะครับแต่เอกลักษณ์ของ Ford เขาคือสีฟ้าแต่ก่อนตอนนี้ก็เลยกลายเป็นเดินด้ายสีแดงมานะครับตัวเบาะ ก็จะยัง รูปทรงต่างๆก็คล้ายๆเดิมนะครับมีการปักว่า Raptor นะครับแล้วก็ เรียกว่าอะไรเป็นเบาะที่มีหนังผสมกับตัวคล้ายๆ Alcantara ทำให้เรานั่งได้กระชับนะครับตัวเบาะคล้ายๆ ทรง bucket seat หน่อยนะครับเพราะว่ารถเขาเน้นความสปอร์ต การลุยนะครับซึ่งตรงนี้ก็ทำให้นั่งได้สบายขับขี่ได้มั่นใจมากขึ้นนะครับ ครับและนี่ก็คืออีกจุดหนึ่งที่เขาเพิ่มเติมขึ้นมานะครับคือออกแบบให้มีความผมว่าดู ดูเรียบหรูมากยิ่งขึ้นนะครับสำหรับตัวแผงข้างแบบที่เป็นลายกราฟิกลายใหม่ของเขาสำหรับ Raptor X ตัวนี้ครับ ครับมากันที่ขุมพลังของ Raptor X นะครับก็ยังคงเป็นเครื่องยนต์ตัวเดิมนะครับก็คือ สองพัน ซีซี เทอร์โบคู่นะครับสองร้อยสิบสาม แรงม้าแรงบิดมหาศาลถึง ห้าร้อย นิวตันนะครับมาพร้อมเกียร์อัตโนมัติ สิบ สปีดนะครับเรียกว่าสามารถขับขี่ได้อย่างสนุกเลยที่สำคัญครับอีกอย่างหนึ่งก็คือเขามีโหมดมาให้การขับขี่นะครับและโหมดไฮไลท์ของเขาคือโหมด Baja นะครับที่สามารถขับลุยในพื้นที่ทะเลทรายนะครับบ้านเราอาจจะใช้กับ พื้นที่กรวดหรือพื้นที่ทางลูกรังเนี่ยก็สามารถขับได้สนุกนะครับแต่ก็ต้องใช้ทักษะในการขับด้วยนะครับเพราะว่า เขาจะให้เราควบคุมรถ แบบล้วนๆเลยนะครับ แต่ระบบอื่นที่มีอีกหลายโหมด จะสามารถขับขี่ได้ง่ายดายแล้วก็ช่วยให้การควบคุมรถทำได้อย่างมั่นใจอีกเหมือนกันครับ ครับแล้วนี่ก็เป็นข้อมูลบางส่วนของ Ford Ranger Raptor X นะครับที่มีการปรับโฉมอย่างที่เราพาไปชมรอบคันมาแล้วนะครับ โดย Raptor X เนี่ยครับเปิดตัวที่ หนึ่งล้านเจ็ดแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับหรือพูดง่ายๆก็คือจะจ่ายเพิ่มจากรุ่นเก่าอยู่ที่ สามหมื่น บาทนะครับ โดยจะมาพร้อมกับฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งนะครับ และการรับประกันเครื่องยนต์และระบบส่งกำลังนาน สิบ ปี หรือ หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลเมตร โดย Ford Ranger Raptor X นี้นะครับจะมีเลือกด้วยกัน สี่ สีนะครับได้แก่สีขาว สีดำ สีน้ำเงิน และสีเทานะครับ สำหรับท่านผู้ชมที่สนใจนะครับก็สามารถชมตัวจริงของ Raptor X นะครับได้ที่โชว์รูม Ford ทั่วประเทศครับ
เมื่อไหร่ที่จำเป็นจะต้องใช้เงิน ให้นึกถึง เค ที ซี พี่เบิ้ม
ใคร
เค ที ซี พี่เบิ้ม
ใครนะ
เค ที ซี พี่เบิ้มสินเชื่อทะเบียนรถ
ปล่อยกู้ไม่ได้ดูข่าวกันหรือไงแบงค์เขาปิดล็อกสินเชื่อ ไม่มีที่ไหนเขาให้กู้แล้ว
มี
ใคร
เค ที ซี พี่เบิ้มสินเชื่อทะเบียนรถ
ให้วงเงินใหญ่ไหม
ใหญ่
หมกเม็ดปะ
ไม่มีหมกเม็ด
ไม่มีเวลาไป
ไม่เป็นไรเตรียมเอกสารให้พร้อมเราไปหาถึงที่ อนุมัติไว รับเงินทันที ต่อไปนี้ถ้าต้องใช้เงินให้นึกถึงใคร
เค ที ซี พี่เบิ้ม
เพราะอะไร
วงเงินใหญ่
มาหาถึงที่ไม่มีหมกเม็ด
ทุกวิกฤตเราจะอยู่เคียงข้าง เมื่อไหร่ที่จำเป็นจะต้องใช้เงินให้นึกถึงกันนะ เค ที ซี พี่เบิ้มสินเชื่อทะเบียนรถ
ครับในนามของสมาคมผู้สื่อข่าวรถยนต์และรถจักรยานยนต์ไทยนะครับสรยทนะครับผมเองวชิระเรืองมาลัยนะครับในฐานะของนายกสมาคมคนปัจจุบันนะครับอขออวยพรให้รายการ inforlife ที วี นะครับ ซึ่งออกอากาศทาง พี เอส ไอ ที วี นะครับรายการดังกล่าวก็เป็นสมาชิกของสมาคมผู้สื่อข่าวรถยนต์และรถจักรยานยนต์ไทยอยู่แล้วนะครับขอให้มีความเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานและก็วิชาชีพนะครับแล้วก็ในโอกาสต่อๆไปได้ผลิตรายการที่มีคุณภาพนะครับเกี่ยวกับแวดวงข่าวสารด้านยานยนต์นะครับแล้วก็อยู่คู่กับสังคมไทยไปนานๆนะครับขอขออวยพรให้ประสบความสำเร็จทั่วหน้ากันนะครับขอบคุณนะครับ
ช่วง inforlife
พี่จุ้ยวันนี้เราจะกินเมนูอะไรกันดีเดี๋ยว
เมนูของสเต็กร้านเนี้ยมันมีเป็นเซตมันคุ้มค่ามาก
เซตอะไรอ่ะคือแต่สำหรับคนไม่กินเนื้อนะกินได้ใช่ปะ
มีมีมีเซตเนื้อก็คือจะเป็นเซต
โอเค
mini combo ของเขา ซึ่งเป็น signature ของเขาจะมีเน้นเป็นสเต็กเนื้อทั้งทีโบนและก็ ribeye แต่ถ้าคนไม่ทานเนื้อก็จะมีสเต็กปลาดอลลี่ สเต็กไก่ แล้วก็จะมีสลัดกุ้งให้ได้ทานกัน อันที่แนะนำแล้วก็คือ นี่ครับ ลองมาดูได้เลย เซต A ครับ มันจะมีสเต็ก T-bone ribeye สเต็กปลาดอลลี่ สเต็กไก่ สลัด เฟรนช์ฟราย และเป๊ปซี่ สวัสดีครับพี่ปิ๊ก
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพี่ปิ๊ก
วันนี้ผมจะมาถามพี่นิดนึงว่าเกี่ยวกับสเต็กของที่ร้านที่พี่ปิ๊กเปิดอะชื่อร้านอะไรครับพี่
สวัสดีครับ อือฮึ ของเราก็คือชื่อ Paradise Steakhouse
Paradise Steakhouse นะครับผมเปิดประมาณสักกี่ปีแล้วพี่
ครับผม ได้เก้าเดือนแล้วครับ
เก้าเดือน
เก้าเดือนโอ้เพิ่งเร็วๆนี้เองนะครับผม
เพิ่งได้ เก้าเดือน ต้องบอกว่าของเราเนี่ยเปิดเพราะว่าโควิด
อ่าฮะ
ฮะสวนกระแส
ใช่ เพราะว่าจริง ๆ แล้วของเราเนี่ย จริง ๆ แล้วมันไม่ใช่อาชีพของผมอะนะครับ
อ่า
อาชีพของเราก็คือทำบริษัททัวร์
อ๋
นะครับ แล้วทัวร์ของ
อ๋อ
อ
เราก็คือเอาคนไทยไปเที่ยวต่างประเทศ
ครับ
ค่ะ
พอเวลาเจอโควิดเนี่ย ระหว่างประเทศเครื่องบินบินไม่ได้
ใช่ครับ
อ่าอ่าใช่ค่ะ
ลูกค้าก็ไม่ไป เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย
อืม
รายได้จากการทำทัวร์คือเป็น ศูนย์
ใช่ครับ
ศูนย์บาทเลยครับ
ศูนย์จริงๆครับ
ครับแล้วก็ในครัวหรือว่าพนักงานเสิร์ฟ หรือรับออร์เดอร์เนี่ย จากบริษัททัวร์เรา
อ๋อ
พนักงานของเรา เพราะว่าทุกคนยังอยู่กับเราครบหมดนะครับ แล้วก็เราไม่มีรายได้ ถ้าปล่อยเขาออกไปเนี่ย เขาก็ไม่สามารถทำอะไรได้อีก เพราะนั้นคือบอกพวกเรามาสู้กันไหม
อืม
ก็เลยมาทำร้านสเต็กกัน
ผมประทับใจมากกับเกี่ยวกับเมนูเนี่ยครับพี่
ครับ
มันที่มันเป็นเซตเนี่ยครับ
ครับ
มันราคาถูกมากเลยอะค่ะ
มันราคาค่อนข้าง
คือแบบ
ถูกใช่ไหมครับ
มีเงินห้าร้อยกินได้แบบ
ทั้งครอบครัว
เหลือเงินด้วยอะ
มันมีกี่เซตอะครับพี่
ของเราจะมี เอ ถึง เอฟ
ครับ
เอ บี ซี ดี อี เอฟ หก หกถึงเจ็ดเซต
หกชุด ผมเจ็ดเซต
หกชุด น่าจะเป็น หก ชุด ชุดต่ำสุดก็
อันนี้น่าจะเป็นชุดชุดบีมั้งที่ผมสั่งมา
ร้อยเก้าสิบเก้าบาท ชุด บีก็
ชุดรอง
ใช่ ที่ สามห้าเก้า มั้ง ถ้าจำไม่ผิด
สามห้าเก้าใช่ใช่ใช่
ใช่ครับเพราะว่าผมเลือกว่าบางคนเนี่ยไม่ทานเนื้อ แล้วก็มีปลาแซลมอนให้
ครับ
มีปลาดอลลี่สเต็กไก่
ครับ ครับ
แล้วก็เป็นสลัดกุ้งนะครับ สำหรับท่านที่ไม่ทานเนื้อ ส่วนคอเนื้อเลยเนี่ย ก็ต้องเซต E หรือเซต C เพราะว่ามีทั้ง T-bone มีทั้ง Rib Eye นะครับ
เซตเอนี่คือราคาเท่าไหร่ครับ
ห้าร้อยห้าสิบเก้า บาท
ห้าห้าเก้า
อืม
ห้าห้าเก้า อาหารเยอะมากครับ
เดี๋ยวนะ
ก็คือเนื้อใช่ไหมคะจะเป็นชุด
ทั่วๆไป
มีเนื้อ
เนื้อ
ทั่วๆไป ribeye นี่สามร้อยแล้วนะพี่
ใช่ครับ แต่ของเราเนี่ยคือ <chuckles>
ว้าว
มาก
เราไม่รู้ว่าองค์ประกอบที่ทำให้ร้านเราอยู่ได้อะ คือตรงไหน
อือฮึ
เราไม่กล้า ไม่กล้าตัดตัวอื่นลดลง หรืออะไรก็แล้วแต่
ครับ
อย่างเช่น อย่าง Welcome Drink เนี่ยครับ
อือฮึ
เราเป็นว่าเราอะเดินทางไปต่างประเทศบ่อย
ครับ
เวลาผมไปโรงแรมเนี่ยเราเข้าไปร้อนๆอย่างเงี้ยครับ
อือฮึ
เขาจะมีเครื่องดื่มต้อนรับให้เรา
ครับ
นะครับแล้วก็พนักงานเราก็คือหลานสะใภ้นั่นแหละ
ครับ
เขาก็เรียนด้านโภชนาการมาเขาบอกว่า
อืม
เวลาที่ทานน้ำอ่าพันช์เนี่ย
ครับ
มันจะเปิดลิ้นเราให้เราอยากสัมผัสรสชาติอาหารมากขึ้นแล้วก็จะทานอาหารได้อร่อยขึ้น
อะฮะ อ๋อ
อืมแล้วการเดินทางมาค่ะมายังไงเอ่ยช่วยบอกนิดหนึ่งแล้วก็ช่องทางการติดต่อถ้าสมมุติว่าคนอยากมาแล้วจองต้องจองโต๊ะก่อนไหมหรือยังไงคะ
อ๋อโอเค ของเราก็ถ้าสมมุติว่าถ้าเรามาจากขึ้นทางด่วนมาแล้วกัน
ครับ
ขึ้นทางด่วนจากพระรามเก้าจากไหนก็แล้วแต่ มาลงตรงเส้นเส้นอ่างามวงศ์วานก็ได้นะครับ
โอเค
เราวิ่งตรงผ่านเซ็นทรัลเวสต์เกตมานะครับ
ครับ
ถ้าเกิดมาเนี่ยถ้าเกิดขึ้นทางด่วนมาเซ็นทรัลเวสต์เกตจะอยู่ขวามือ
ครับ
แล้วขับเลยเซ็นทรัลเวสต์เกตมานะครับแล้วจะมีป้ายบอกทางว่าไทรน้อยให้เบี่ยงซ้าย
ค่ะ
แล้วก็เบี่ยงซ้ายออกมาเลยเบี่ยงซ้ายออกมาเสร็จปุ๊บก็เข้าเส้นถนนบ้านกล้วยไทรน้อย
อา
เข้าหน้าจากปากซอยประมาณเจ็ดกิโลเมตร
ค่ะ
อือฮึ
นะครับพอขับตามทางไม่ต้องสนใจทางมันเราขับไปทางนั้นแล้วสังเกตขวามือจะมีเป็นเป็นโดมสุเหร่าอะครับ
ครับ
แต่จะมีป้ายบอกเวลาใกล้ถึงว่าร้านสเต็กอีกสองร้อยเมตรอีกร้อยเมตรจะถึงเนี่ยครับ
ครับ
เข้าซอยมาก็จะมีป้ายบอกจนกระทั่งมาถึงตรงที่จอดรถเลย
อื
นะครับ
ม
ชื่อขอชื่อร้านหนึ่งครับชัดๆอีกทีครับผม
ชื่อร้านของเราคือ Paradise Steakhouse นะครับแล้วก็เอ่อเพจของเราก็คือ Paradise Steakhouse ตรงตัวเลย
อืม
นะครับเพจของเราก็พนักงานที่ออฟฟิศแหละช่วยกันทำ
ค่ะ
อ๋อ
นะครับเราไม่ได้จ้างใคร
ก็คือเพจ Facebook นี่คือ Paradise Steakhouse เลย
ใช่ครับ
ครับผม
ตรงๆเลยครับ
ในสูตรอาหารเราก็ครบแล้วครับเซต
โอ้โฮ
B
พี่จุ้ยมันอะไรบ้างเนี่ยทำไมแบบ
อันนี้จะเป็นสเต็กปลาแซลมอน
น่ากินมาก
อันนี้จะเป็นสเต็กไก่ อันนี้จะเป็นสเต็กปลาดอลลี่ อันนี้จะเป็นสลัดกุ้งทอด แต่กาแฟเย็นเนี่ยเราสั่งเพิ่มต่างหาก อันนี้มันนี่ส่วนตัว ในเซตราคาเนี่ยคือสามเก้าเก้า
ชอบอันเนี้ย เหมาะสำหรับคนลดความอ้วนหรือเปล่าอะ
ได้นะ ได้นะ
แต่ แต่
คือด้วยราคาแล้วอ่ะมัน
ขออนุญาตใช้มือนะแต่กุ้งอะตัวชิ้นเบ้อเร่อเลย
มันมันถูกกับเงินในกระเป๋าอ่ะ
เดี๋ยวนะทั้งหมดเนี่ยราคาอยู่ที่เท่าไรนะที่ถ้าไม่รวมกาแฟ
อันนี้ก็คือเรารวมอยู่ในเซตนี้ก็คือ
อา
สามเก้าเก้า
เซตเนี้ยนะ
ใช่ครับ
สี่อย่างรวมน้ำ
มาสี่คนคนละร้อยครับ
โอ้ ถือว่าถูกมากเลยนะ
บรรยากาศ ริมคลอง
เออเดี๋ยวต้องไปดูบรรยากาศกันเดี๋ยวเรากินเสร็จแล้วเราไปดูบรรยากาศกันดีกว่าว่าบรรยากาศมันเป็นยังไง เดี๋ยวแต่ตอนเนี้ยพี่จุ้ยหิวอะกินก่อนได้เปล่า
เอาเลยไหม
ลุยเลยแล้วกันเนาะ
เอาเลยลุยเลยช้อนช้อนช้อนเดี๋ยวเราหาช้อนก่อนช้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 อนอยู่ไหนช้อนอยู่ไหน
อา
สัปดาห์นี้กาก้าเขาบอกว่าหมดเวลาแล้ว คุณจะต้องไปสัปดาห์หน้า เราก็มาเจอกันใหม่สัปดาห์หน้า สัปดาห์นี้ผมก็ต้องลาไปก่อน สัปดาห์หน้ามาเจอกันใหม่ครับผมครับ สวัสดีครับ